โหผมได้เพชรนะครับทุกคนงั้น เดี๋ยวผมจะเอาเพชรนี้นะไปสุ่มชุดมาเดี๋ยวผมมาสุ่มชุดใหม่เลยมันคือชุดแข่งการเดียนคุณดูมางั้นผมจะมาเอาหมดตู้เลยเรามีเพชรอยู่ 22,280 เพชรนะงั้นผมจะสุ่มหมดตู้เลย เลื่อนไปก่อน5ครั้งแรกไปไม่ต้องแสดงอีก5ครั้งก็มาเลยผมบอกเลยเฮ้ยยัง ครั้งที่2ครั้งที่3 3 4เฮ้ย14มาเลย กดไป14รอบทุกคนชุดการเดียนมาเลยเหรอ กดไป4ครั้งเราได้เลยเราได้มา1ชุดนะฮะขาดอีก1คนดูขาดอีก1ใกล้ครบละโทเค็นเรามี123ละ23โอ้ย23ครั้งได้เลยนะฮะผม129โทเค็นไปแลกกันเลยนะครับทุกคนปุ๊บ เรียบร้อยฮะเราใช้เพชรไปทั้งหมดอยู่ที่ 1,725 เพชรนะครับทุกคน